สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ มาพามา ชมสวนนะค่ะชมสวน นี่ บักฮุ่งค่ะนี่ติดเลยค่ะนี่บักฮุ่งอีเตียฮุ่งเตีย หน่วยยังไงค่ะ นี่ อันนี้ว่าแม่นของเจ้าของนะคะของป้า <laughs> ของป้าเด้อเดี๋ยวสิพาไปพบกับเจ้าของสวนเนาะค่ะเนาะ ป้าเพิ่นปลูกอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพากันไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ ไป นี่บักฮุ่งป้าแล้วค่ะ
เปียก
ไปป้าพาไปเบิ่งสวนนะคะ
ทั่ว ทั่ว
ป้าป้าเจ้าคือบ่ว่าเจ้าซื้ออหยังแน่วันเถอะ
อ๋อก็คุณยายสมบัติจัดให้นะคะ
นี่คุณยายสมบัติจัดให้ค่ะนี่เบิ้งเบิ้งเพิ่นเฮ็ดดีแห้งพี่น้อง
อืม
นี่เจ้าของสวนเนาะค่ะนี่ เพิ่นเฮ็ดดีแห้ง
ก็เลยมาเยี่ยมป้าวันนี้
เลยมาเยี่ยมป้าเลยแบบได้คลิปสิมาเก็บคลิปเนาะค่ะเนาะอันนี้เว้าความจริงเนาะค่ะอีหุ่งอีเตี้ย
เด็ดใบออก
ตัว
มันถ้ามันเป็นกูดเป็นอย่างเขาก็จะเด็ดใบออก
อืม
เด็ดใบออกนี่บ่ให้มันเป็นเพีย เขาก็เด็ดให้มันเด็ดแต่ยอดหน่วยมัน
อืม อืมมิจะหน่วย
กูด เก็บซุ่มมือได้
เก็บไปขายซื้อมือ มือนี้ได้จักกำ
โอ้โห
เฮ็ดสองร่องนี่ล่ะ
สองรอง
นี่ ไปพาไปเบิ้งแน่จ้ามันมีอีหยังเนี่ยหลากหลายอย่าง
ใช้แต่กินเกลือ มันว่านี่ก็มาเบิ่งผักกาด
หลากหลายแนว ผักกาด
อย่าลืมนะ ผักกาด
อืมผักกาด
ผักกาดบังตุง อันนี้มื้อเช้านี่ปลูกแดง ปลูกวันพฤหัส
อันนี้มันหยังขาวๆนี่
พุธพฤหัส ปลูกวันปูนขาวกับปูนขาว
ปูนขาว
อืมอันนี้ผักบุ้ง
แก้ แก้
เจ๊เจลา
แก้เชื้อราเนาะ
อืมปูนขาวเนี่ยเอาใส่อันบักทั่วไปนี่ดีกว่า ใส่ไว้จะบ่ท่านรดน้ำนี่
ป้าสิเฮ็ดแบบนี้นะ
เอามือค่ะเอามือนี่ ท่านพฤหัสปลูกเอามือแต่ว่าบ่ท่านรดน้ำใส่แต่ไอ้ปูนขาวไว้กันกันเชื้อราอืมกันเชื้อรา
เอาเป็นสั่นติ ต้องปลูกเป็นมือแม่นบ่
ปลูกเอามือมันจังดก
เอา
อันนี้
มือใดนี่เขาให้ปลูกมือใดคือว่าซั่น
อันนี้ก็บัก เมื่อนี้แหล้วเมื่อนี้แหล้ว อันนี้บักบวบกับบ่ท่านกัน
โอ้เตรียมแปลงไว้ซื้อ
บวบกับบ่ท่านกันพี่น้องนี่บักบวบ
เตรียมแปลง เตรียมแปลงไว้ซื้อๆเนาะ
มื้อเช้านี่ก็มา
มือเช้ามาจากคนมือเช้า
เช้าสอง
โอ้ย
ห้าคน
เบิ่งเบิ่ง
เกษตรมา
อู้สะออน
เกษตรเพิ่นมาสามคน
อันนั้นบักป้องแป้ง มันหน่วยใหญ่เหรอตัวนั้นนะ
เรื่องไงสิว่าจะมันเอาพัน
มันแก่เหรอบ่
เอาพัน
โอ้ ไป
อันนี้ก็ผักบุ้ง อันผักบุ้งนี่ต้องเฮ็ดเป็นหลุมจังซี่ล่ะนี่
ผักบุ้ง นี่นี่นี่คือ
อืมเฮ็ดเป็นหลุม
คือเห็ดเอาไปขายทุกมือแม่นบ่
จ้าแม่น
อืม ระบบสปริงเกอร์พะท่าน ปักตัวดิน
จะเป็นเกลือจับใหญ่เอาเอาใหญ่กว่านี้จักบาท
ไปไปง่ายเหมือนกันน่ะ เห็ดง่ายยากบ่ นี่ป้าเพิ่นก็สิปลูกหลากหลายเนาะค่ะ
เกลือเขา น้ำเขาบ่แห้ง น้ำเขาแห้งเขาก็ใส่ระบบนี้
หลายละหลากหลายแนว อันนี้ป้าเพิ่นเฮ็ดโคกหนองนาเด้อนี่ โคกหนองนา พี่สาวกับของนี่แหละค่ะ ลูกพี่ลูกน้อง มันวิธีการ บ้าก็สิเฮ็ดเองเลยเนาะค่ะเนาะ
นอน เฮ็ดเองทำเองคนนี้
อืมเฮ็ดเองทำเอง
เขาก็ใส่สูงๆมันจะไปไปใจ ถ้าเขาเอาใส่หลายอันมันจะบ่ไหลแห้งเพราะว่าน้ำมัน พลังแสงอาทิตย์มันบ่ไหล
อันนี้คือเจาะบาดาลเนาะ เจาะบาดาล
เขาเฮ็ดเขาใส่เฮ็ดสูงๆมันก็จะไปเจาะกิน
ปิวไปไกลเตี้ย
อันนี้มันบ่เฮ็ดได้สูง มันเศร้าหัวหน้ามา
อันนี้เปิดไว้แต่เหิงล่ะนี่
เปิดไว้บล็อกลูกไปน่ะ
ตั้ม ตีโอ้
ว่ายังไง เออยังเอาไป
เบี้ยวพริกอะ
เดี๋ยวเรามา
เบิ้งลูกค้ามาเอาเบี้ยบกพริกพี่น้อง อุ้ยสุดยอดเลยป้า นี่คืออยู่หน้าเด้อนี่
แต่บ้า นี่คืออยู่นะ
นี่ก็มีรายได้
แต่ละวันแต่ละวันต้องมีรายได้นะคะทุกคนวันละร้อยก็พอใจค่ะ
น่ะ สุดยอด
วันละร้อยก็อยู่ได้
มันละร้อยป้าเฮ็ดทุกอย่างทุกแนวเลยเด้อ
อืม หาดอกมันละหมอเข้ามาค่ะ
เอาผ้าขอบไปเบิ้งอีหยังอีกแน่บัดนี้
ขุด
มีอีหยังให้เบิ้ง
เดี๋ยวดูไก่กันดูไก่กันดูไก่กัน
หลากหลาย อ่ะเฮ็ดโรงเรือนนี่เฮ็ด
อ่า
กันแดดฮ้อนแดด
กันแดดเนี่ยกันร้อน
กันฮ้อน
ขาเขาใส่บ่ได้เขาบ่ใส่ตาเขาบ่ได้แล้วเขาก็มาเฮ็ดตรงนี้
อืม จ้า
เขาก็มาเฮ็ดประโยชน์แล้วไหม เพราะว่าเขาตากเขามันตากบ่ได้เขาก็เอามาเฮ็ดสาดเล่มทั้งนี้เนาะ
อันนี้แม่นหยังเนี่ย
บนขาว
ฮะบ่แม่นเบี้ยอีหยังเนี่ย
ตัว เออแตงแตงไทยนี่สิจิ้มเอา
โอ้
สิมาจิ้มเบ้าเอานี่
โอ้เฮ็ดจังซี่ติเฮ็ดจังซี่ติ
เออจิ้มปั้นเบ้าแล้วก็ไปยาย
แล้วก็เอามานี่ติ
บ่ปลูกเลยเด้นี่ปลูกยางข้าง
โอ้ปลูกแล้ว
อืมปลูกยางข้าง
อืม
อันนี้ก็มาดูไก่มาดูไก่
ปื๊ดพี่น้องไก่เอามาแต่มือไหนจ้าเนี่ยมันก็
สองมือแล้ว ไก่มาสองมือ
เอามาสองมือนึงอ่ะ
อืม
แต่ไข่ไปบัดนี้
ได้แล้ว
บัดนี้ปล่อยแล้วบัดนี้เวลาเวลาออกไปแล้วเขาเข้ามาบ่
หอด หอดน้ำนี่ก็ปล่อย มา น้ำมันนี่ก็ปล่อย
เอาคือโตใหญ่แท้โตละเท่าไหร่นะทำไมนี่
สองร้อย สองร้อยยี่สิบ
โตละสองร้อยยี่สิบพร้อมไข่แล้วเด้อนี่ ป้าเพิ่นไปเอามาได้สองมือแล้วนี่
นี่เกียบอยู่ห้างเลย
สวดสวดเลยพี่น้อง
นี่เกียบอยู่ห้างเก็บไปสองเที่ยแล้วนี่
เอาเก็บสองเที่ยแล้วมือเนี่ย
เพราะว่าเขาต้องเก็บออก
ปาด
ไก่มันกินมันกินไข่พุ่นน่ะเห็นบ่เห็นคนออกมา
อืม ตัวอ้วนตัวใหญ่เนาะ
งานนี้ก็ปล่อยกินหญ้า หน้าฝนเขาก็บ่ต้องเอาออกแล้วจ้ะ
เอาอีหยังไปใส่มานี่
เขามาส่ง
ดี
ของฟาร์มเขามาส่งเอง
พากันกินหยังหัวอาหารบ่
กินบ่เขาสิบ่เน้นหัวอาหาร
มีไข่บ่อยู่หั่ง
นี่
เบิ่งเด้อสิพาไปเบิ่งไข่เด้อบัดนี้
ไข่เก็บไปหลายเที่ยแล้วเขาต้องเก็บออกเพราะฉะนั้นมันสิกินไข่
ตีโอ้เขากินไข่ เขากินไข่เขา
เขากินไข่ไข่ยังบ่แข็งแรงเพราะว่าเขาเอาผุ่นออกมา
เพราะว่าเช้านี้ป้าเพิ่นเก็บไปสองเที่ยแล้วว่าซั่นใช่ล่ะ
เก็บเก็บ เก็บไปสองเที่ย
มีบ่
แต่ละต้อง นี่บ่
บ่บ่มี เก็บไปแล้วขายแล้วมันบ่
หลาย
นี่ อันนี้
ตั้งไกลดีบ่พี่น้อง
นี่ห้างไก่เพิ่นเฮ็ดดีบ่พี่น้องเบิ่งในเปียง เตรียมพร้อม
เขาก็จะเจ็บเขาจะเจ็บ นั่นอยู่
อันนี้คืออยู่หน้าเด้อค่ะป้าเพิ่นเฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีครับ มุ้งไผ่หญ้านี่กันฮ้อนบ่ กันไก่ฮ้อนเนาะ
อืมกันห่อนของของเทิงก็จะเป็นของเทิงก็จะเป็นสังกะสีอัน อันฝนตกมันจะบ่ได้ผูเนาะค่ะพะหยา
อืม
เขาก็เอาเขาสีสังกะสีใส่ข้างบน
นี่
อืมข้างล่างนี่จะเป็นพะหยา
ปุ่น
นั่นนี่ก็จะปล่อยออกมันกินหยา
ไปไป ทองคำตัวนี้ มีแต่ทองคำทองคำทองคำ ไปเบิ้ง
มามาบัดนี้มาคนมันแล่นน้ำกลนเขา
ไปไปเบิ้ง
มาเร็วๆเห็นบ่คนน่ะ
จะสั่งนะไปเบิ้งนั่น จะสั่งนะแตกสวดสวดอยู่
อาบานว่าให้เอามาอีกอยู่ เอามาลงอีกแค่หาสิบในป่าพะนะ
ดี ป้าบ้านน่ะป้าบ้านบอกให้เอามาเลี้ยง
เอา พูดเอาเด้อไปหลาย
เอ้ย ไม่ดีแท้
นักเนี่ยกับใครค่า
อันนี้ค่าย
ค่าค่าข้างบนเออข้างล่างก็ใส่ตัว
โอ้เนี่ย
อืม
สองระบบเลย
ถ้าว่าเขาสิ ถ้าว่าค่าเขาสิใหญ่ตัวดินเขาก็ใหญ่พอดีค่าก็ใหญ่
อืม สองระบบเลยนี่
อืม
ปุ่นเรื่องเรียนเหรอ ตัวเล็ก
เบิ้งเบิ้งจะผุนเบิ้ง
เอาเอามาได้มาเด้อสิเรียนน้ำกลนเฮาได้บัดนี้ ปุ่น
เอาแล้วหัว
อืม
ทีนี้
ไปไปเบิ่งอะไรต่อ
เบิ้งผลละอ้วเบิ้งโอ้ผล
เออนี่หมองนอนพักเพื่อนน่ะเพิ่นเฮ็ดเออเพิ่นเฮ็ดเมื่อยเพิ่นก็สิมานอนพักอยู่อู่นี่ล่ะ
มองนอนสิ เนี่ยเบิ้งปลาเชื่อมบักพร้าวบักพร้าวได้สี่ปีแล้วน้ำบ่ปานใดมัน
นี่ ตะกี้หมองนี่ป้าอ้อยเด้อนี่แม่นบ่
สมบูรณ์ อืมปลาอ้อย
ป้าอ้อยบัดนี้เอาพร้าวมาแซม
ปลูกกันปลูกข้าวเสียมปลาอ้อย
นี่
บัดนี้ถ้าพ่อบักพร้าวขึ้นแล้ว เขาก็เอาอันอ้อยออก
อ้อยออก
อืมเอาบักพร้าวขึ้นมันเอาตะไคร้มาซับข้างล่าง
อืม ปุ่น
อืมใส่ซับตะไคร้ข้างล่าง
ตะไคร้
ว่าให้นี่อันเสียดอก
อันนี้ไถไว้ถ้าปลูกอหย่างนอนนี่เนาะ
อันนี้สิไถบาสิเอาหญ้าไว้งัวลงหญ้างัว
อืม
แต่ละปีเขาก็จะเอา
พื้นที่แต่ละหมองบ่มีหมองว่างเลยเด้นี่
เจ้าคือเห็ดใดพะนะ
ป้าดคือเฮ็ดได้เนาะโคกหนองนาหน่อย
สามไร่
หกสามไร่
ฟังพุ่นก็เป็นบักซีดา
นี่ หญ้า
ฟังพุ่นก็เป็นบักซีดา แจมแจมบักข้าว
อืม
ฟังนั่น
นี่คือ
บักเขียบกระดกเด้พี่น้อง
ข่อยมายามป่าข่อยเด้อนี่ ป่าข่อยพามาเบิง
แต่คือว่าตัด คือว่าตัดไปเจละตอนนี้ เงาเลยสิไม่ตัดเอา
จ้า
เปียเปียเบิ่งมาเขียบเลี้ยงดกได้พี่น้องเว้ย พุ่นน่ะแต่ว่าสิพยายามมาเขียบแล้วพุ่นน่ะดกได้ครั้งได้
ใส่ อู้แล้วเบิงหน่วยดกกากซากเลยพุ่นน่ะ
เนี่ยดก
เอาหยังใส่บ่นี่
บ่บ่ได้ใส่
ธรรมชาติเพิ่นนี่ล่ะแต่ว่ามันดกเนาะ
ธรรมชาติธรรมชาติมัน มันไปบ่ไหวดอกมันหลายอย่าง
สิ สิติดบ่เลยเอา
ติด ถ้ามีติดแล้วนี่ ติดแล้วนี่
เอาคือดกผิดปกติบ่นี่
อืม ไม่ได้ใช้หยังดอก
หมอฉัน อยู่ห้องหมอฉันคือว่าเป็นหน่วยแบบนี้ป้า
เดี๋ยวเสียงเป็นยังไง
เอา บอนบ่เป็นหน่วยเป็นหน่วยแบบแหงดำ
ถ้ามันเขียวจังสีมันก็ติด
<laughs> แบบแหงดำแหม
พอขึ้นมาข้างบนมาเบิ่งคาบัดนี้มาเบิ่งคา
นี่อันนี้ต้นยางนาเด้นี่มีเห็ดเชื้อเห็ดบ่นี่
นี่กำลังอ่อน
บ่น่ะ
ฟังนี่ก็เป็น มันมันอ่อนมันอ่อน
ป้านี่ ป้านี่เป็นมันอ่อนเนาะ
เบิ่งอ่อนมันเหน็บไว้พี่กายบอกคงเป็นแถวอยู่มัน
ใส่บักฮุ้งเจ้า
นี่นี่
โอ้เนี่ย
กำลังมาเหน็บพี่กายเหน็บไปเป็นแถวเบิดนี่สองฟังนี่
มันทันได้ติดดี
มันแรงไหลมันแล้วบ่ยัง
มันหยังก็มันอ่อน นี่มันอ่อนเพิ่นก็สิซักข้างแบบนี้ล่ะ
มันอ่อนฟังฟังแถวเลย
เอายอดใบไม้ไผ่นี่ล่ะมาเฮ็ดข้างให้
บังคาบังคา
พูน
นี่ก็บอกผมโอ้ยยังกินบ่ละ
รายได้ซุมื้อเด้อค่ะนี่เพิ่นเอาไปขาย ในบ้านซุมื้อเลย
นี่เขาก็ตัดออกนี่ค่ะถ้ามันหลายเขาก็ตัดออกนี่ตัดออกว่ามันตัดแล้วอยู่ที่ฟังนั่นก็ตัดแล้วเดียว
อืมอืม ปุ่นทางปุ่น
นี่ขายโคละสองร้อยได้ค่ะนี่พี่น้อง
อืมเขามารับเขามาเอาแม่นบ่เขา
ขายโคละสองร้อย ค่าค่าเหลืองนี่ค่าเหลืองอันนี้ค่าเลี้ยง
ขยาย อันนี้คาเหลือง
ฟังนี่ค่าเลี้ยงแม่นเบิดนี่
อันนี้คาลิง
ค่าเลี้ยงฟังนี่ เวลาสับเขาจะสับฟังนี่ อันตั้งนี้ไปหอนี่เขาได้มือละร้อยสองร้อยถึงนี่แต่ละมือพี่น้อง
เนาะสิ อืม
แค่นี้เป็นนี่ค่าเลี้ยงไข่ดีคือกัน
จีปุ่นไปหอดปุ่นไกลอยู่
อืมผลไปสุดปุ่น อืมสุดปุ่น
บักพร้าวก็สิปลูกแซมไว้
อืมแซมบักพร้าวไว้
กล้วย
บักพร้าว พร้าวแซมกันกับอันค่า
อืม
อืมมันนี่บักฮุ้งเดียวต้นเดียวนี่ก็รออยู่นี่
อืม
มันเลี้ยงหลายมันบ่ยังอืมเพิ่นมาเบิ่งมื้อเช้าอัน
ส่วนทางเนี่ยติ เพิ่นมาเบิ่ง
ของแปลงโคกของน้าเพิ่นมาเบิ่งมื้อเช้าเพิ่นว่าอัน อันน้ำไม่มีพนะยังดียังมีขาพนะเพิ่นว่า
ก็ยังว่า
ยังดีที่มีขาเหลือพนะแล้วว่ะ
เนาะ น้ำแห้งอยู่น้ำแห้งแข็งแย่งอยู่มึง
อืมมันนี่ที่ขาเหลืองอยู่
โคกหนองนาน้ำแห้ง
ยำยำมาเช้ามาก็จะส่งผักส่งผักกาด ส่งตะไคร้
น้ำลานค้า
แล้วก็ แมน
พริกดิบเด้
แล้วก็ส่งหันส่งข้า ใบมะกรูดนะ
พริกดิบบ่มีติเดี๋ยวนี้
พริกดิบบ่มีเห็ดเนี่ย
แตงกิ่งแตงไทยเจ้าอยู่ไสคั่น
แตงไทยพูดเนี่ยแค่ในป่าอ้อย
จี
ทางผิดก็บอกเคยดินอยู่ด้วย ปลูกไว้ทั่วแล้วครับ
ใส่
โพด
แล้วบ่ให้แบบพื้นที่ว่างได้เลยเด้อนี่ ป้าดเลยเบิ่งป่าตัวข่อยมันคักพี่น้อง
อันนี้ก็ดิน ก็ดินที่รถตัดทำไปเศร้าเดียวผู้เดียวหรือไม่เห็นผู้เดียวเนาะ ไม่งานการไม่งานการ
อืม ลุงเพ้งเป็นผู้ไถไว้ให้มั้ย
อาจารย์เขาต้น
จี
อยากทำ ข้าวนี่มันมันแดดหลายแห้งหลายมันสิบ่ยังสามต้นเลยข้าวอยู่นี่มันมันตายไป
โอ้นี่มันก็แห้งเนาะมันมีน้ำต้นบักตากบตัวเนี่ย
นี่ล่ะ สามเหรียญอยู่สองอันจอกๆตัวนี้บ่เบิดอ่ะ
ต้นบักตากบ
นี่ยังบ่
ว่าให้พื้นที่ว่างได้เลยเด้ อันนี้อันนี้ อันนี้
สาสาของมันมามันเป็น บ่บกจะเกียอยู่สันนี่แหละ
ดีแต่ว่าเฮาดึงน้ำขึ้นมาดูดมาหดอีหยังบ่
อืมแต่ว่าย้ำเต็มมันจะขึ้นมาพี่ โอ้ยเอาน้ำจากพุ่นเหลียวมาน่ะเด้สาทอพุ่น
น้ำเฮาจ่อบาดาลผุนนี่ติ
อืม น้ำจากสานี่มันบ่ได้ดอกเพราะว่ามันเขาเอาออกบ่ได้เพราะว่า
พุ่น
น้ำมันน้อย อันนี้แล้วก็โพด
แต่ละอนุอนุอันคุณผู้ขุมขนนี่มีสุยาง <laughs> อนุคู่ขุมขนเลยเว้ย ฟาด ว่าหันกับบักทั่วดินเด้บัดนี้เขาโคตรเนาะจ้ะ
นี่ก็ข้าวโพด ฟังนี่สิเอานี่แหละเอาพริกมาลง ฟังนี่สิลงบักพริก มันจะไข่มัน
แม่สมบัติจัดให้เด้อนี่ แม่สมบัติจัดให้นะคะช่องคุณแม่สมบัติจัดให้ค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้เขากลนคาเขาก็จะเอาออกเบิด จงไว้ละสีกหนึ่ง
อืม
เขามาเอาเลยเขามาซื้อ
โอ้เขามาไงเอาหมูขุมเนี่ย
ซื้อแล้วเขาสิ เออเขาสิจงไปเออเขาสิบ่จงเป็นสีกไว้ นั่นก็จงไว้สีกหนึ่ง
เออจงไว้ตัวเนาะ
จงไว้แบบว่าเขาบ่กลนเบิดเขากลนเบิดแล้วมันจะบ่ติดง่ายเขาเขามาปลูกไม้นั่นน่ะ
เหมือนแตก จ้า
เขาก็ต้องนี่
เงาละสองร้อย
เนี่ยเงาแล้วสองร้อยนี่
อืม
เขาก็ต้องให้เขาจงไว้จะสีกหนึ่ง
เงาละสองร้อย
ป้ากำลังตัดออกให้มันปงไหมกำลังเหลือมนอไหมนั่น
แต่ละมือก็สิมีรายได้ซุมือ แต่ไข่นี่ก็ มีคนมารับบ่
เอาใครคนมาเอาก็จะมาเอาไปขอบริษัทคุณ
เนี่ย
ป้าตัดตัดออกถ้ามันบ่ออกถ้าเขาไปตัดออกมันจะตากลงมันนอมันจะบ่กิน
โอ้เขาต้องตัดแบบ
เขาต้องตัดเรื่อยๆอืมครับผมเขา
ลำต้นเก่ามันออก อันใหม่ให้มันขึ้นแม่นบ่
ที่แรกนะก่อนผลที่ตกก่อนหัวผลที่มาเขาตัดเบิดเลย
อืม
เบิดบ่เหลือตอตันๆไว้สลับป้าตัดไว้บาดนี้แต่พอนั่นนอมันพึบขึ้นมาเขาก็จงนอมันไว้ซะก่อน
อืม
ให้เลี้ยงต้นบัดนี้เขาก็ยังค่อยซับอีก
จ้ะ
ซับเลี้ยงเขาก็
อันนี้ท่านปลูกหยังไปนี่
บ่อันนี้เสียนี่แหละจะเอาพริกมาลง
มันแห้งพุ่นเนาะ มันแห้งพุ่นเนาะ
อืม อืม ข้าวเนี่ยมันมันสิตายอยู่ก็ตายอยู่
ปลูกไว้สุกหมองอ่ะอันใดยั่งกะ ได้กินอันไหนตายกะบ่ได้กินเท่านั้นล่ะเนาะ อันนี้หญ้าหวานนี่เป็นแต่แซ่บแต่นี่ว่าว่าหยำแซ่บด้วยนี่
ก่อนหน้าก่อนนี้
แล้วเบิ่ง อีหยังนี่สารูปหัวใจบ่
เออ นะลูก
โอ้โคกหนองนาสารูปหัวใจ เจ้าว่าเฮ็ดให้เฮาไปจังสี่เนาะคือว่าเฮ็ดสี่เหลี่ยมเลย <laughs> เออเฮ็ดใหญ่ๆก็บ่เฮ็ดแต่ว่าน้ำอยู่ดีเด้นี่
อืมก็เจาะไอ้เจ็ด เด็ดใหญ่กับว่าเห็ดใหญ่ ซ้ำบวกไว้บ่ถ้าบ่บวกได้อยู่ซ้ำนี่ล่ะเรียกของได้อยู่
เออน้ำคือบ่บก ตามไปเลยจ้ะ
นี่ก็มากัน
หลายคัก
อันนี้ยังก็ อัน
กฐินเทพา
กฐิน
เทนรงค์
กฐินนรงค์นี่มันมันเป็นไม้อัน แข็งแกร่ง
อืม
มันเขาเฮ็ดหยังก็ทนนานเฮ็ดทานก็เป็นทานดี
แมน
อันนี้มาอีหยังก็ กินจี กินจีน
ลิ้นจี
อืม มากินจีอันนี้มากัน
มาทันงาม
ล่องกองล่องกอง
มีสวยแนว อันนี้ลองกอง
ล่องกอง เนี่ยเขียบประมาณน้ำปลาหน่อยนี่บ่มา
เนี่ย
ต้นหัวนี้ไม่หน่อยต้น
อืม
บักมีเหลืออยู่สองต้นนะ ต้นนะไม่มีเบิ่งกองเพื่อนกองฟ้าอันเกาอบก่อนพี่น้องสองเดือนแล้วผมได้เครื่องเดียวปัน <laughs> อยากกักหลายปันได้เครื่องเดียวก็ผ่าตุ้มไว้อืม
เอาบแนวมาไว้ ต้องเอาอันเอาอันหลังคามามุงไว้อันนั้นทางไปใส่นั่น
บ่แมน ทางไปบ้านน้องโดนไป น้องไห้ไป
ฮะ
ทางไปน้องไห้เอาให้
ตี โอ้
นี่ทางไปบ้านนั้นน้องไห้ไปหน้าน้องไห้ไปบ้านน้องโดนไปสองพี่น้องไปหนีเบิ่งอัน
ทาง อืม
อันก็ไผ่ รวมออกมาว่าสิขาทิม
อืม
เลยขาทิมมันโกงเนาะเขาเลย จับอันห้าขี้ไล่ออกถึงกระซ้ำสัญญาคืนร้ายไปสันดอก
สิตายกับบ่ตายติ
อันนี้มัน อืมอันนี้แม่หมากม้อนกินหน่วยด้วยนี่ เนี่ย มันเบิดสุดมันแล้ว
มันเป็นหน่วย มันเป็นแล้วล่ะแต่ว่ามันเบิดยามแล้ว
อืมเขาเอิ้นหมากยัง มันเออเบิดย้ำเบิดเบิดสุด
เบิด
เพื่อเอาใบมันเจียเดี๋ยวมันออกไหมเจ้าก็จะเป็นหน่วยต่อ เนี่ยเบิ่งเบิ่งเตาอบ
เตาอบเตาถ่าน
เตาอบปั่นได้เครื่องหนึ่งปั่นได้เครื่องหนึ่งเฮ็ดได้แล้ว
สิบ้าเฉียดใหญ่หลายมันหรู
จักเดี๋ยวมันบ่ทันได้ขึ้นได้โอ้ยเราว่าไม่สิให้มันเลี้ยว
เห็ดใหญ่มันมันหรูตัว
เนี่ยแตง
หมู่ฉันเห็ดมีแต่ไม้งงาน้อยๆนี่
ศูนย์เรียนรู้นี่ อันใช่ มื้อนี้มาสามรอบแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้
ศูนย์เรียนรู้ มื้อนี้จักมือจักคนแล้ว
มื้อนี้มาสองรอบสามรอบแล้ว
นี่ค่ะศูนย์เรียนรู้ ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนาพัฒนาชุมชนแม่สมบัติจัดให้เนาะค่ะนี่ นี่ค่ะที่อยู่เพิ่น
เอาไปสิเก็บมาให้เดี๋ยวนี้ เอาเปียกว่าจังหับพร้อมกัน
สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ